สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ย มื้อนี้แคะดินแต่เช้า ฮู้จักขับ ฮู้จักแคะ <laughs> ฮู้จักขับ ให้ฮู้จักแคะ เป็นลูกพี่เขา เป็นลูกพี่เขา รับผิดชอบหลายๆ อย่าง เฮ็ดลงไป <laughs> อย่าฮู้จักแต่ขับ ให้ฮู้จักแคะ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่อ้าย เออ นั่นละ สลายไขมันลงไป <laughs> 3 ทิศแล้วบักหลา คักเติบอยู่ บางทีการเป็นลูกพี่เขานี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> เออ เออ <laughs> ยางตายออกละ <laughs> ฮอตฮอตแล้ว เฝ้าออก เฮ้ย วันนี้ก็แล่นขี้ดินคือเก่าละพี่น้องเอ้ย ลอกดิน บ่อเก่าบ่อเดิม อยู่ข้างๆทางตันโคกระเหยเฮานี่ล่ะค่ะ มีเวียกให้สร้างก็สร้างไป เฮ็ดจั่งใดชีวิตคนเฮา อาชีพรับจ้างเนาะพี่น้องค่ะ มีก็เฮ็ด บ่มีก็ได้พอได้เซา ยามมีก็ฟ้าวเฮ็ด ถ้าบ่ฟ้าวยามนี้เบิดแฮงไปก็อยู่ยากอีกล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฮอดหน้าฝนอีกก็มีงานแต่ก็เฮ็ดบ่ได้ ฝนตก หน้าร้อนเฮาก็สู้กันไปค่ะ ให้แต่มีงานเฮ็ด พอได้เงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันล่ะพี่น้องค่ะ สู้ๆกันไป ทุกสายงานอาชีพแหละพี่น้องค่ะ ฮอดยามสู้เฮาก็ต้องสู้กันไป ดิ้นรนกันไป เฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เฮาบ่ได้มีมูลมังให้หลายเนาะ สิพอสิไปสร้างเฮ็ดเป็นของเจ้าของเอง ถ้ามีมูลมังเองเฮาก็สิไปเฮ็ดเป็นของเจ้าของเองอยู่ดอกค่ะ แต่พอดีว่ามูลมังเฮามันน้อย น้อยกะจิตริดน่ะนะค่ะ เฮาเรียนเอามาทางนี้แล้วมันก็ต้องสู้กับวิชาทางนี้ล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ วิชาที่สิต้องใช้แฮงในการแลกเงินมา พอได้กินได้ใช้ เลี้ยงครอบครัวกันไป หาอยู่หาอยากกันไปค่ะพี่น้องค่ะ พอได้กินพอได้ใช้ บ่ได้ร่ำรวยดอก หัวหน้าจร๊ยกับเจ้ผึ้งก็บ่ได้ร่ำรวยค่ะ เป็นลูกจ้างเขาทั้งสองคน ขึ้นไปแล้ว ไปนั่งห้องแอร์จักหน่อย ยางตายออกเด้ค่ะพี่น้องค่ะ หัน ยางตายออกคักโพด โอ้ย พ่อใหญ่จร๊ยเอ้ย พ่อใหญ่จร๊ย เฮ็ดอีหยังอีกล่ะยามพ่อเอ้ย อะยามพ่อ วิถีชีวิตคนเฮา โอเคแล้ว ส่ำนี้ก็ น้ำกินบ่มีเด้อ กระติกอยู่ไสล่ะ กระติกแดงอ่ะ อยู่นี่ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ไปจอกพักกินน้ำก่อน เมื่อยติ โอ้ย เดี๋ยวทีมงานก็มาแล้วล่ะค่ะ ไอออดอยู่จอดทางไหนล่ะ ไอออดก็ได้ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันใหม่ในการทำงาน